จากกรณีที่มีผู้ป่วยติดเตียงในความดูแลและจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้ากับเครื่องมือพยุงชีพตลอดเวลาในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อาจจะมีความเสี่ยงจากเหตุที่ถูกตัดไฟโดยที่ไม่ได้มีการประสานงานแจ้งข้อมูลกับการไฟฟ้าในพื้นที่หรืออาจจะตกหล่นการสำรวจด้วยความห่วงใยผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต 10 หรือคปข.เขต 10 ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลและคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และจังหวัดระนอง ได้ดำเนินการขยายผลประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับการคุ้มครอง จนนำมาซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันในครั้งนี้ โดยการสนับสนุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 10 จังหวัดราชบุรี คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต 10 ได้จับมือกับหน่วยงานและภาคีเครือข่ายต่างๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ใช้ไฟฟ้าเพื่อยกระดับการให้บริการ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 10 จังหวัดราชบุรี หรือสำนักงานกกพ.ประจำเขต 10 คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต 10 ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสภาองค์กรของผู้บริโภคพร้อมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่ ร่วมมือกันผลักดันและกระชับงานคุ้มครองสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้พลังงานในพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเตียงในความดูแลและจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้ากับเครื่องมือพยุงชีพตลอดเวลาให้ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ที่จะไม่ถูกตัดไฟทุกกรณีผ่านกระบวนการรับแจ้งประสานงานแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพสร้างความเป็นธรรมในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานภายใต้มาตรฐานสัญญาผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.โดยได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU กลไกขับเคลื่อนการคุ้มครองผู้บริโภคในกลุ่มเปราะบางเรื่องผู้ใช้บริการไฟฟ้าที่มีบุคคลอยู่ในความดูแลหรือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อการรักษาพยาบาลไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาหลายๆคนคงจะรู้จักกกพ.หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกันพอสมควรแล้วซึ่งนอกจากจะมีบทบาทหน้าที่ในการกำกับกิจการพลังงานของประเทศให้มีความมั่นคงเป็นธรรมนอกจากนี้ก็ยังมีภารกิจในการดูแลคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าอีกด้วยซึ่งมาตรฐานสัญญาผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยนี้กกพ.ก็ได้มีการทบทวนปรับปรุงแก้ไขมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ใช้พลังงานโดยเฉพาะในประเด็นการงดเว้นการตัดไฟในทุกกรณีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีผู้ป่วยติดเตียงในความดูแลรวมถึงให้การไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฐานะการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายผู้รับอนุญาตต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นายวรวิทย์ ศรีอนันต์รักษากรรมการกำกับกิจการพลังงานได้กล่าวถึงการทำงานเชิงรุกของคปข.เขต 10 จนทำให้เกิดความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อย่างเป็นรูปธรรมและเกิดเป็นโครงการนำร่องที่สามารถนำไปขยายผลและประยุกต์ใช้ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
การจะดูแลได้ทั่วถึงต้องมีประชาชนแหละมาดูนะก็มีองค์กรเหล่านี้เข้ามาร่วมมือกันจะทำให้ ไม่มีรายชื่อที่หลุดรอดไปเลยนะครับอันนี้เป็นการให้บริการที่ดีประชาชนเนี่ยจ่ายเงินค่าไฟเนี่ยครบทุกบาททุกสตางค์นะฮะฉะนั้นบริการก็ต้องครบทุกบาททุกสตางค์เหมือนกันอันนี้เป็นความตั้งใจของเรา
แล้วคปข.เป็นใครทำไมถึงมีบทบาทสำคัญในการประสานและผลักดันจนเกิดความร่วมมือในครั้งนี้คปข.หรือคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.แต่งตั้งขึ้นจากผู้ใช้พลังงานเพื่อเป็นตัวแทนจากภาคประชาชนที่เข้ามาเป็นจิตอาสามี 143 คนครอบคลุมพื้นที่สำนักงานกกพ.ประจำเขต 13 เขตทั่วประเทศเพื่อเป็นกลไกของกกพ.ในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาและเป็นตัวแทนของกกพ.และเป็นกลไกสำคัญซึ่งก่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเพื่อสนับสนุนการกำกับกิจการพลังงานและด้วยการทำงานเชิงรุกของคปข.จึงนำไปสู่การยกระดับการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าในหลากหลายมิติครอบคลุมทุกพื้นที่ดังเช่นความร่วมมือที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ก็เช่นกันก็ถูกนำไปขยายผลและประยุกต์ใช้ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศด้วย
ในงานนี้เรามีคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานนะหรือคปข.เนี่ยเขต 10นะครับซึ่งรวมถึงจังหวัดประจวบมาร่วมด้วยอยากให้ประชาชนนะฮะที่อยู่ทางบ้านเนี่ยมีปัญหาเรื่องไฟนะฮะให้ตามได้ที่คปข.เลยเขาเป็นตัวแทนของท่านนะครับเป็นประชาชนเหมือนท่านเนี่ยแล้วก็มาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครทำไมเราต้องดูแลคปข.นะครับมาส่งเสริมการทำงานของเขาเนี่ยเพราะว่าเป็นคณะกรรมการที่อยู่ในกฎหมายของการประกอบกิจการพลังงานและนอกจากนี้เนี่ยการคุ้มครองผู้บริโภคที่ดีที่สุดก็คือประชาชนเนี่ยหรือผู้บริโภคก็ต้องดูแลตัวเองจะถึงกกพ.ทุกเรื่องนะไฟตกไฟดับมิเตอร์เพี้ยนคิดราคาไม่ถูกต้องนะหรือความปลอดภัยสาธารณะสายไฟย้อยนะไฟจะดูดคนคปข.นะฮะเขายินดีนะท่านผอ.เขตนี่ก็ผอ.ฝ่ายคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยนะก็มากันเต็มที่นะครับผมต้องชื่นชมคปข.เขต 10ผมว่าเขาเป็นคนที่เริ่มนะฮะผมยังไม่สามารถจะคิดได้อย่างเขาเลยนะเขาคิดก็คือเป็นคนที่ประสานงานจับมือกับทุกส่วนเนี่ยเพื่อร่วมมือกันดูแลผู้ใช้ไฟฟ้าอันนี้แหละครับผมว่าเป็นพลังที่มหาศาลเลยนะครับเป็นพลังของประชาชนแท้ๆเลยโครงการนี้เรานำร่องแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้มีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแล้วก็เพชรบุรีเป็นจังหวัดนำร่องถ้าทำแล้วได้ผลดีประชาชนที่จะต้องดูแลด้วยเครื่องพยุงชีพได้การดูแลที่ดีไม่ถูกตัดไฟไม่เสียชีวิตระหว่างที่ไฟดับเราก็จะขยายทั่วประเทศนะครับ
ในงานนี้ค่ะนายสุรัตน์มัจฉาซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต 10 ได้เล่าถึงการทำงานเพื่อประสานความร่วมมือและเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อให้การดูแลคุ้มครองและผู้ใช้บริการไฟฟ้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
หลังจากเดือนตุลาปี 66 นะครับเราก็มีการหาเครือข่ายแล้วก็ประชุมร่วมกันนะครับเรื่อยมาจนทางสำนักงานเขตนะครับก็ให้การสนับสนุนทั้งแนวทางนะครับซึ่งประชุมร่วมกันทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดประจวบเองขานรับในแนวทางการดำเนินงานของเรานะซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคหรือผู้ใช้ไฟนะครับในกลุ่มเปราะบางที่ต้องพึ่งพิงไฟฟ้าเพื่อพยุงชีพจากวันนั้นมานะครับทางสาธารณสุขจังหวัดได้พัฒนาข้อมูลและก็จัดหาข้อมูลผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการพยุงชีพเราได้มาซึ่งข้อมูลแล้วเราก็ทำการนำข้อมูลนำเสนอแก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านตอบรับและก็สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการบันทึกข้อมูลเพื่อป้องกันนะครับเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับตัวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยหน่วยงานที่ให้บริการก็จะได้มีข้อมูลตั้งต้นนะครับโดยระบบสาธารณสุขก็ได้มีการคัดกรองแยกผู้ป่วยติดเตียงออกจากผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งผลลัพธ์ตัวนี้มันก็จะได้สอดคล้องกันทั้งฐานข้อมูลของสาธารณสุขและระบบฐานข้อมูลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเกิดตัดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะได้รู้ก่อนว่าบ้านหลังไหนที่มีผู้ป่วยติดเตียงที่พึ่งพิงอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อพยุงชีพเนี่ยจะไม่ถูกตัดไฟกรณีการจะต้องตัดระบบจำหน่ายเพื่อซ่อมบำรุงทางการไฟฟ้าก็จะมีเครื่องสำรองไฟให้ท่านไฟฟ้าบ้านท่านที่ใช้เพื่อผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีความเสถียรตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมงครับ
เป็นที่น่ายินดีค่ะที่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนต่างเห็นความสำคัญและพร้อมให้ความร่วมมือในทุกมิติทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สภาองค์กรของผู้บริโภคและภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่ค่ะ
ในการให้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมที่จะให้บริการผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์เพียงแต่ว่าเราอยากทราบว่ามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ไหนบ้างเพื่อเราจะได้เข้าไปบริการได้ทั่วถึงที่มีภาวะติดเตียงและใช้เครื่องมือทางการแพทย์ที่เราจะต้องมาพูดคุยเพื่อให้มีความคล่องตัวในการดำเนินกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ครับสำหรับการติดต่อนะครับแจ้งที่อยู่ของท่านแล้วก็ยืนยันตัวตนเพื่อให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครู้ว่าบ้านท่านอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อเราจะเข้าไปบริการไม่งดการจ่ายไฟให้นะครับ
เราก็ได้ทำการเก็บข้อมูลทั้ง 8 อำเภอนะคะสถานการณ์ของวันนี้ค่ะ ก็เรามีการเซ็นบันทึก MOU ตามข้อเสนอนโยบายเลย แล้วเพื่อที่ผลักดันให้ทางท่านกกพ.รับนโยบายจากคปข.ไปผลักดันให้เกิดการบังคับใช้ทั่วประเทศ
การบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในครั้งนี้นับว่าเป็นโครงการนำร่องที่นำไปสู่การคุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ของผู้บริโภคกลุ่มเปราะบางหรือผู้ป่วยที่มีสภาวะพึ่งพิงหรือผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยไฟฟ้าในการดูแลรักษาที่ดียิ่งขึ้นเชื่อว่าถ้าหากโครงการนี้นะคะมีการขยายผลไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศแน่นอนค่ะว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์เต็มๆก็คือผู้บริโภคอย่างเรานี้เองค่ะ